โบราณใช้กิ่งข่อยมาถูฟัน พอปัจจุบันมีการผลิตแปรงสีฟัน กิ่งข่อยนี่ใช้ถู แต่พอแปรงใช้สี สีฟัน ทีนี้ฟันเนี่ยนะ ต้องสีกันทุกวัน อย่างต่ำก็มีเช้ากับเย็น แต่บางคนสีฟันทุกมื้อที่ทานอาหารเสร็จแล้วก็สีฟัน การสีฟันนี่สีมากๆ เคลือบฟันก็สึก สีน้อยไปก็มันมีขี้ฟัน มันเกาะฟัน แล้วมันก็ทำให้ฟันผุ ก็ต้องอยู่ในดุลเองว่าจะทำอย่างไรกับฟัน อย่างผู้พูดเนี่ย เวลาสีฟันก็สีนาน สีให้เกลี้ยง จนเคลือบฟันไม่มีเวลาทานอะไรก็เสียวฟัน จะเผลอขนาดระมัดระวังเรื่องฟันเป็นที่สุดก็ยังไม่วายฟันจะผุ ฟันนี่มันผุง่าย เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ทานน้ำตาลจริงๆ บางทีน้ำลายเองหรือว่าอะไรเองมันก็ไปทำลายฟันให้ฟันผุได้ง่ายๆ นั่นเวลาเราใช้แปรงสีฟันเนี่ยนะ นิ่มไปมันก็สีความสกปรกไม่ได้หมด ถ้าแข็งเกินไปก็เคลือบฟันก็กร่อน อย่างเนี้ยปลายปลายเนี่ยดีหรอกนะ เพราะว่าสีตรงซอกฟันได้ แต่พอว่ามันเสื่อมแล้วก็ต้องทิ้ง ฉะนั้นไม่ใช่ใช้แปรงถ้าจนขนแปรงหมดแล้ว เวลาเสื่อมก็ทิ้งก็ต้องใช้อันใหม่ อย่างอันนี้ อันนี้ไม่มี ไม่มีอันนี้ ทดลองใช้แปรงสีฟันมาทุกชนิด เราก็จะทราบว่าชนิดใดเราชอบใช้แล้วสะอาด ใช้แล้วสะดวกสบาย อย่าลืมเด็กๆ โดยเฉพาะเด็กๆนี่ไม่ค่อยชอบแปรงฟัน แล้วบางทีทานอาหารโดยเฉพาะก่อนนอนนี่ ถ้าไม่แปรงฟัน ฟันมันก็ผุง่าย แล้วเรื่องฟันนี่เรื่องใหญ่ ฟันผุไม่ใช่จะไม่มีอะไร ไม่มี ไม่เป็นปัญหา มันทำให้ปากเหม็นอีกต่างหาก บางคนขนาดใช้แมสปิดปากแล้วกลิ่นปากยังออก เพราะว่าฟันผุ แต่บางที เอ๊ะ ฟัน ฟันไม่ผุ แล้วทำไมยังมีกลิ่นปากเหม็นอยู่ อันนี้มันลามไปถึงภายใน ภายในร่างกาย บางทีเขาเรียกว่าถ้าเหม็น เหม็นออกมา พุ่งออกมาอย่างนั้น เขาเรียกว่าไส้เน่า บางทีอยู่ในสังคมมันก็ต้องพูดต้องคุยกันนะ เราต้องระมัดระวังไม่ให้ปากเหม็น เป็นที่รังเกียจของผู้อื่น